สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนที่ผ่านมา ใบแดงทำปืนแตกนะฮะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแพ้นัดแรกของฤดูกาลหลังบุกไปพ่ายบอร์นมัธทำให้อดขึ้นนำหัวตารางชั่วคราวตอนนี้รั้งอันดับที่สามเหมือนเดิมก่อนวีคหน้าจะกลับไปเฝ้าบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมรับเงินลิเวอร์พูลของเรา มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของทีมไอปืนใหญ่อาร์เซนอลชี้ชัดเป็นเรื่องยากที่จะต้านทานเกมรุกของบอร์นมัธก่อนปราชัยไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องจากทีมปืนโตต้องเล่นกันแค่สิบคนตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงนะฮะเนื่องจากวิลเลียมซาลิบาโดนใบแดงโดยตรงฉะนั้นเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลนะครับวิลเลียมซาลิบาจะไม่ลงสนามนะครับทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบนะฮะ ส่วนผลคู่อื่นนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมาท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านถล่มเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ สามสอง ฟูลแลมเปิดบ้านพ่ายกับแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับไบรตัน หนึ่งศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพลิกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่ง อิปสวิชทาวน์เปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน สองศูนย์ และคู่ดึกนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์นะครับโดยทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดนใบแดงจากวิลเลียมซาลิบานะครับทำให้วิลเลียมซาลิบาจะไม่ได้ลงเล่นนัดเจอกับลิเวอร์พูลในนัดต่อไปนะฮะ ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมหนักรออยู่วันนี้นะฮะจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเชลซีซึ่งเป็นซูเปอร์แมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับตามเวลาประเทศไทยสี่ทุ่มครึ่งนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะแมนเชสเตอร์ออกไปเยือนทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราก็มีศึกหนักรออยู่นะฮะ เรามาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบล่าสุดเรียลไทม์นะฮะลิเวอร์พูลของเราอันดับที่หนึ่งแข่งไปเจ็ดเกมมีสิบแปดแต้มแมนเชสเตอร์แข่งไปเจ็ดเกมมีสิบเจ็ดแต้มไอปืนใหญ่อาร์เซนอลแข่งไปแล้วแปดเกมมีสิบเจ็ดแต้มอาร์เซนอลอยู่ที่สี่นะฮะแข่งไปแปดเกมมีสิบเจ็ดแต้มนะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลถ้าหากชนะนะครับจะนำเป็นจ่าฝูงอย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะฮะต้องรักษาพื้นที่จ่าฝูงเอาไว้นะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราวันนี้เจอเชลซีนะฮะใส่ให้หมดนะครับอย่าลืมแฟนๆต้องร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะจ๊ะ แฟนหงเฮซาลิบาโดนใบแดงติดโทษแบนนัดเจอลิเวอร์พูลวิลเลียมซาลิบาโดนใบแดงนะครับพรีเมียร์ลีกแจ้งเหตุ วี อาร์ แซงลิเวอร์พูลยิ้มรับวิลเลียมซาลิบากองหลังตัวเก่งของอาร์เซนอลจะพลาดลงสนามเกมซุปเปอร์แมตช์พรีเมียร์ลีกนัดที่จะพบกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์หน้าหลังจากได้รับใบแดงโดยตรงในเกมที่ปืนใหญ่บุกพ่ายบอร์นมัธ สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบ ของเกม เมื่อร็อบโจนผู้ตัดสินในสนามได้แจกใบเหลืองให้กับซาลิบาจากจังหวะเข้าสกัดเอวานนิวชอนก่อนหน้าปอนมัดแต่หลังจาก วี เอ อาร์ ตรวจสอบภาพช้าและเรียกผู้ตัดสินไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามแล้วจึงมีการเปลี่ยนคำตัดสินจากใบเหลืองเป็นใบแดงโดยตรงส่งผลให้อาร์เซนอลต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม โดยพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมาแถลงการชี้แจงถึงสถานการณ์ใบแดงของซาลิบา ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียของศูนย์ควบคุมการแข่งขันโดยระบุว่าผู้ตัดสินให้ใบเหลืองแก่ซาลิบาจากการเข้าสกัดอีวานนิวชอน วี อาร์ เห็นว่าซาลิบาทำลายโอกาสทำประตูที่ชัดเจนจึงแนะนำให้ผู้ตัดสินดูจอมอนิเตอร์ และผู้ตัดสินจึงเปลี่ยนใจจากใบเหลืองเป็นใบแดงโดยตรง การโดนใบแดงโดยตรงครั้งนี้นะส่งผลให้ซาลิบาจะถูกแบนอัตโนมัติหนึ่งเกมทำให้เขาจะพลาดลงสนามในเกมสำคัญที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนลิเวอร์พูล เว้นเสียแต่ว่าอาร์เซนอลจะยื่นอุทธรณ์โทษแบนดังกล่าวและประสบความสำเร็จซึ่งมีโอกาสน้อยมากแม้ว่าก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเคยอุทธรณ์โทษแบนของบรูโน่ ฟาร์นันด์สสำเร็จมาแล้วก็ตามนะฮะ อาร์เนอร์สล็อตเผยสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำหากหวังคว้าชัยชนะเหนือเชลซี สล็อตชี้นะครับลิเวอร์พูลต้องรุกและรับให้เป็นหากหวังดับซ่าเชลซี ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งโดยหงส์แดงภายใต้การกุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตหวังที่จะเก็บชัยชนะเพื่อสานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ต่อไป แม้จะออกฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยหรูแต่สล็อตก็ยอมรับว่าโปรแกรมการแข่งขันที่ผ่านมาค่อนข้างเอื้ออำนวยต่อลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเกมกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ถือเป็นบททดสอบที่แท้จริงของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเอนโซ มาเรสกากุนซือสิงห์บลูที่กำลังค่อยๆพัฒนาเชลซีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง สล็อตได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของเกมรับที่แข็งแกร่งในการรับมือกับเกมรุกที่อันตรายของเชลซีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้เล่นแนวรุกอย่างโคพลาเมอร์ โนนี่มาดูโอเกและนิโคลัสแจ็กสันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม มันสำคัญมากหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้คุณต้องมีเกมรับที่แข็งแกร่งจริงๆเราเป็นแบบนั้นมาจนถึงตอนนี้สล็อตกล่าวเชลซีก็เหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากมายที่เราต้องพยายามรับมือและควบคุมนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งทำได้แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำกันเป็นทีม อย่างไรก็ตามสล็อตก็ย้ำว่าลิเวอร์พูลต้องไม่ลืมที่จะเล่นเกมรุกและสร้างโอกาสในการทำประตูเช่นกันแต่เราต้องไม่ลืมที่จะสร้างโอกาสของตัวเองเช่นกันเพราะถ้าคุณอยากชนะคุณก็ต้องยิงประตูด้วย สล็อตมั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีผู้เล่นแนวรุกที่สามารถสร้างปัญหากับแนวรับของเชลซีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโมเมดซาลาห์ ดิโกโจตาและลุยดิอาซ โชคดีและสิ่งที่ดีสำหรับเราก็คือเรามีผู้เล่นที่สามารถทำประตูได้ผมตั้งตารอเกมที่น่าสนใจมากในวันอาทิตย์นี้ ถ้าซาลาห์และเพื่อนร่วมทีมโชว์ฟอร์มและสร้างผลงานได้ก็ยากที่จะเห็นอะไรนอกจากชัยชนะของหงส์แดงเกมนี้ถือเป็นศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเป็นการวัดกันระหว่างเกมรุกที่ดุดันของเชลซีกับเกมรับที่แข็งแกร่งของลิเวอร์พูลซึ่งแฟนบอลคงต้องติดตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปครอบครองในเกมนี้นะฮะ สล็อตบอกใจเย็นๆนะฮะขอพิสูจน์หงแดงในช่วงมหาโหดก่อนตัดสินแชมป์ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลบอกกับนักวิจารณ์ทั้งหลายว่าอย่าเพิ่งตัดสินทีมของเขาในตอนนี้ แม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยฟอร์มร้อนแรงกวาดชัยชนะไปถึงเก้าเกมจากสิบเกมแรกแต่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูล ยังคงย้ำกับนักวิจารณ์และแฟนบอลว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าหงแดงจะสามารถพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ สล็อตชี้ว่าการประเมินศักยภาพที่แท้จริงของลิเวอร์พูลควรดูจากผลงานหลังจากนี้ที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมสุดโหดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนที่ต้องปะทะกับทีมยักษ์ใหญ่ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไล่เลียงตั้งแต่เชลซี อาร์บาไลซิก อาร์เซนอล ไบรตันสองนัด ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและแอสตันวิลล่า การตัดสินทีมจากผลงานแค่ช่วงสัปดาห์เดียวมันไม่ยุติธรรมหรอกครับสล็อตกล่าวเราควรประเมินกันหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปแล้วสัก หกถึงแปด เกมเราจะได้รู้ว่าเราจะรับมือกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเกมลีกที่ยากๆได้อย่างไร กุนซือชาวดัตช์ยังได้ยกตัวอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลสองทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองบ้างว่าจะสามารถยืนหยัดต่อกรกับทีมระดับท็อปของยุโรปได้หรือไม่ แน่นอนว่าเชลซีคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราจะได้เจอในฤดูกาลนี้สล็อตกล่าวเสริมแต่ผมจะไม่ประมาททีมใดๆทั้งสิ้นเพราะอย่างที่เราเห็นกันแล้วว่าแม้แต่วูฟแฮมตันทีมบ๊วยของตารางคะแนนก็ยังสามารถสร้างปัญหาให้กับเราได้ จากคำกล่าวของสล็อตนั่นสะท้อนเห็นถึงความมุ่งมั่นและความรอบคอบของเขาที่ไม่ต้องการให้ความสำเร็จในช่วงแรกมาบดบังความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าหงแดงภายใต้การนำทัพของสล็อตจะสามารถฝ่าฟันโปรแกรมมหาโหดและโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งสมกับที่แฟนๆคาดหวังได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลอันตรายกว่าเดิมเจาะลึกกลยุทธ์ใหม่หมัดขวาสุดอันตรายภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่กำลังแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการในเกมรุกอย่างชัดเจนโดยกลยุทธ์การบุกกลับขวาที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นเปลี่ยนจากหมัดซ้ายอันทรงพลังของแอนดี้โรเบอร์สันมาเป็นหมัดขวาที่รุนแรงและคาดเดาได้ยากจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ไม่เน้นเร็วแต่เน้นจังหวะสิ่งที่แตกต่างจากยุคของเยอร์เกนคล็อปคือลิเวอร์พูลของสล็อตไม่เน้นการบุกแบบเร็วจัดจ้านเพียงอย่างเดียวแต่ให้ความสำคัญกับการเข้าทำที่แม่นยำและการหาพื้นที่ว่างเพื่อสร้างโอกาสในการจบสกอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเติมเกมรุกขึ้นไปรอที่เสาไกลซึ่งกลายเป็นคีย์แมนสำคัญในเกมรุกของหงส์แดง ซ้อมจนเป็นนิสัยสู่ความอันตรายในเกมจริง อย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเซบีย่าไป สี่หนึ่ง จังหวะการบุกเริ่มต้นจากการเตะยาวของอาริซงเบเกอร์ไปยังโมเมดซาร่าเมื่อซาร่าพักบอลได้โดมินิกโซบอสไลก็วิ่งเติมขึ้นไปทันทีสร้างความสับสนให้กับกองหลังเซบีย่าก่อนที่โซบอสไลจะรับบอลจากเดโกโจต้าแล้วจ่ายต่อให้ลูอิสดิอาร์ตยิงประตูอย่างง่ายดาย และไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้นกลยุทธ์นี้ยังถูกนำมาใช้ในเกมจริงอย่างเห็นผลเช่นเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธจังหวะการบุกเริ่มต้นจากอิบไรมาโกนาเต้จ่ายบอลยาวไปให้ซาร่าเทนส์อเล็กซานเดอร์เติมเกมสูงกองหลังบอร์นมัธถอยลงต่ำ ซาร่าวิ่งสลับตำแหน่งโซบอสไลเติมขึ้นมาอีกคนก่อนที่ดิอาร์ตจะยิงประตูที่สองให้ลิเวอร์พูล หมัดขวานำร่องสร้างมิติใหม่ให้เกมรุกเดิมที่ลิเวอร์พูลขึ้นชื่อเรื่องการบุกทางฝั่งซ้ายโดยมีโรเบอร์สันเป็นตัวเติมเกมเปรียบเสมือนหมัดซ้ายที่ทรงพลัง แต่ภายใต้สล็อตการบุกทางขวาจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกลายเป็นอาวุธสำคัญเสมือนหมัดขวาที่รวดเร็วรุนแรงทำให้คู่แข่งตั้งรับไม่ทันแม้หมัดซ้ายของโรเบอร์สันอาจจะไม่ใช่หมัดเด็ดเหมือนเดิมแต่ยังสามารถสร้างความอันตรายได้ นอกจากนี้ซาร่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวจบสกอร์แต่ยังมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นทั้งการสร้างสรรค์โอกาสการจ่ายบอลและการวิ่งสลับตำแหน่ง ควบคุมจังหวะสู่เกมรุกที่หลากหลายเก็บชัยชนะ สองศูนย์ เหนือโบโลญญาแสดงถึงความหลากหลายในเกมรุกของลิเวอร์พูลแม้ประตูแรกจะมาจากจังหวะล้ำหน้าของดาร์วินนูเยสแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความอันตรายของการเติมเกมจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนขณะที่ประตูที่สองเกิดจากการเล่นบอลเร็วเริ่มจากอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์จ่ายบอลให้กับซาร่าก่อนที่ซาร่าจะรอจังหวะแล้วเปิดบอลให้กับแม็กอลิสเตอร์ที่เติมขึ้นมายิงประตู สรุปแม้ซาร่าจะยังคงเป็นดาวซัลโวคนสำคัญและการบุกทางขวาจะเป็นอาวุธหลักแต่กลยุทธ์ใหม่ของสล็อตทำให้ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่หลากหลายคาดเดาได้ยากและอันตรายยิ่งขึ้นด้วยการควบคุมจังหวะการสร้างสรรค์โอกาสและการจบสกอร์ที่แม่นยำซึ่งจะทำให้คู่แข่งต้องเจอกับงานที่ยากลำบากในการรับมือกับหงส์แดงเวอร์ชันใหม่นี้อย่างแน่นอน อาร์เนอร์สล็อตเชื่อเทรนต์สามารถรับมือข่าวลือเตรียมย้ายซบเรอัลมาดริดได้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่มีข่าวว่าเรอัลมาดริดกำลังความสนใจพร้อมเซ็นสัญญาฟรีไปร่วมทัพ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเชื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของทีมจะสามารถรับมือกับข่าวลือที่มีความเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดได้ในขณะที่เจ้าตัวยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนะครับ บอกคิดว่าคุณประเมินนักเตะของเราต่ำไปนักเตะเหล่านี้คุ้นเคยกับการตกเป็นข่าวกับสโมสรชั้นนำทุกแห่งทุกวันไม่ว่าจะมีการเซ็นสัญญาหรือไม่ก็ตามถ้าคุณคิดว่าพวกเขาไม่พอใจกับการตกเป็นข่าวนี้แสดงว่าคุณไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับความแข็งแกร่งทางจิตใจของพวกเขา นี่คือส่วนหนึ่งของงานของเรามันเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เราอาศัยอยู่ คุณแค่ต้องโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องทำบางทีถ้าคุณอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด มันอาจจะยากสำหรับคุณแต่เทนส์คว้าแชมป์มาได้แล้วมากมายเขาคว้าทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ก็เช่นกันผมไม่คิดว่านี่เป็นปัญหาสำหรับพวกเขาและนั่นคือสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เพราะพวกเขากำลังเล่นได้ดีมากสล็อตกล่าวถึงลูกเทียม สำหรับลิเวอร์พูลนะครับเกมต่อไปจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในการเจอกับเชลซีในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ แฉมาลูดาเกือบซบหงแดงเพราะโดนบีบสุดท้ายเลือกสิงห์บลูเพราะโชเซ่มูริโญ ใครจะไปคิดว่าฟรองมาลูดานะครับปีกจอมเลื้อยของเชลซีในอดีตเคยเกือบได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลซะแล้วนะฮะเรื่องนี้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยเองเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเมื่อปี สองพันเจ็ด ตอนที่เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่กับสโมสรโอลิมปิกลียงมีทีมใหญ่มาจีบเพียบเลยนะฮะทั้งเชลซีของโชเซ่มูริโญและลิเวอร์พูลของราฟาเอลเบนิเตส ที่พีคคือลิเวอร์พูลนี่แทบจะปิดดีลได้แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายฟรองมาลูด้ากลับรู้สึกเหมือนโดนกดดันให้ย้ายไปแอนฟิลด์ บอกเลยว่าไม่ปลื้มเลยไม่คุยเรื่องสัญญาต่อแล้วก็เลือกไปเชลซีแทนเพราะรู้จักนักเตะเชลซีหลายคนแถมยังอยากร่วมงานกับ The Special One อีกต่างหากที่คุมทีมเชลซีณตอนนั้น มาลูด้าเล่าว่าตอนนั้นราฟาเอลเบนิเตสอยากได้ตัวผมจริงๆนะแถมเจอราร์ด อูริเย่อดีตโค้ชหงแดงที่ตอนนั้นคุมลียงก็เชียร์ให้ผมไปลิเวอร์พูลสุดใจเลยล่ะ คือจริงๆลิเวอร์พูลกับลียงตกลงค่าตัวกันได้แล้วด้วยนะแต่ผมก็ไม่เคยคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวเลยรู้สึกเหมือนคนพยายามยัดเยียดให้ผมไปลิเวอร์พูลซึ่งผมไม่ชอบแบบนั้น พอเชลซีติดต่อมามูรินโญ่ก็แสดงความจริงใจชัดเจนมากว่าอยากจะได้ตัวผมไปร่วมทีมแถมผมก็รู้จักเชลซีดีอยู่แล้วเพราะสนิทกับดิเยร์ ด็อกบาแถมยังมีเพื่อนภายในทีมอีกหลายคน แม้แต่เรอัลมาดริดก็ยังมาตามจีบผมนะแต่สุดท้ายมาลูด้าก็เลือกเชลซีส่วนช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็นค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบสอง ที่มิวนิกสิ ส่วนเรื่องโค้ชมาลูด้าบอกว่าอยากร่วมงานกับโจเซ่มูรินโญ่นานๆหน่อยแต่ก็แฮปปี้กับโค้ชคนอื่นๆด้วยโดยเฉพาะคาร์โลอันเชลติกับกู๊ดฮิดดิ้งที่มีสไตล์การทีมทีมคล้ายๆกัน แม่แฟนหงแดงฟังแล้วก็อาจเสียดายแทนนะฮะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็สุดท้ายมาลูด้าก็กลายเป็นตำนานของเชลซีไปแล้วใครว่ายังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ด่วนเคลเลอร์ลั่นพร้อมแย่งมือหนึ่งหงแดงหวังโชว์ฟอร์มเทพจนอาร์เนอร์สล็อตเลือกไม่ถูก เควินเคลเลอร์นะครับผู้รักษาประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลออกมาประกาศกร้าวว่าเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมหงแดงโดยตั้งเป้าโชว์ฟอร์มให้สุดยอดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะพบกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้หวังให้อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมต้องปวดหัวในการเลือกผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมไปเลย เคลเลอร์นะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยโชว์ฟอร์มเซฟจุดโทษผ่านลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอบครองได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง โดยในนัดชิงชนะเลิศเขาสามารถเซฟจุดโทษช่วยหงแดงเอาชนะเชลซีไปได้และยังคงรักษาคลีนชีทได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ลิเวอร์พูลชุดเยาวชนเอาชนะเชลซีในรายการเดียวกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โอกาสทองของเคลเลอร์มาถึงแล้วนะฮะเมื่ออาลีซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สาม สัปดาห์ทำให้เคลเลอร์ได้ลงเฝ้าเสาในเกมสำคัญที่จะพบกับเชลซีที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ เป้าหมายของผมคือการทำให้ผู้จัดการทีมต้องคิดหนักอาจถึงขั้นปวดหัวเลยก็ได้แต่ผมได้เล่นอย่างยอดเยี่ยมเขาจะเอาผมออกจากทีมได้ยังไงเคลเลอร์กล่าวอย่างมั่นใจ ผมคิดแบบนั้นแหละอย่างน้อยก็ต้องกดดันเขาบ้างแม้ว่าลิเวอร์พูลจะปฏิเสธข้อเสนอจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ยื่นซื้อเคลเลอร์ในฤดูกาลนี้แต่อนาคตของเขากับหงแดงก็ยังคงไม่แน่นอนหลังจากที่ลิเวอร์พูลไปซื้อจอร์จี้มามาร์คดาชวิลีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของบาเลนเซียซึ่งจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้า ผมอยากเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักอยากเป็นมือหนึ่งที่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเคลเลอร์กล่าวเสริมการได้มีส่วนร่วมกับทีมที่แข่งขันเพื่อแย่งชิงถ้วยรางวัลนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ผมคิดว่านักเตะทุกคนคงพูดเหมือนกันว่าพวกเขาก็อยากเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลัก การแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมลิเวอร์พูลกำลังดุเดือดแฟนๆหงแดงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเคลเลอร์จะสามารถคว้าโอกาสนี้และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเลือกไม่ถูกเลยหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me.